สวัสดีค่ะกับทุกคนเลยนะคะ วันนี้เจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 27 มกราคม 64 วันนี้คลิปนี้นะคะ อยู่ยาวถึงเย็นจนถึงหวยลาวหวยมาหวยมาเลหวยฮานอยเลยเนาะวันนี้ไม่สะดวกไลฟ์สดต้องขอโทษด้วยจริงๆ ฉะนั้นคุณยึดคลิปนี้ดูยาวได้เลย ไม่มีไลฟ์สดแน่นอนค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าใครถูกหวยอย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อ เพราะมันจะเป็นการเปิดโชคเปิดลาภเปิดสิ่งดีๆให้กับพวกคุณเองนะคะวันนี้เรามาดูกันว่าทั้ง 7 วันควรซื้อเลขเกี่ยวกับอะไร แล้วอะไรจะให้เฮงให้โชคให้ลาภนะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ในวันนี้คุณค่อนข้างมีโชคมีลัคกี้เลย ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อเสียชีวิตแล้วให้ซื้ออายุตอนท่านเสียชีวิตก็ได้ หรือลองนับดูว่าท่านปัจจุบันอยู่ท่านจะมีอายุเท่าไหร่ แต่ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ถามท่านเลยท่านชอบเลขอะไร เพราะคุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันอาทิตย์ รวยด้วยนะวันนี้ ส่วนคนวันจันทร์ให้ซื้อเลขความรักคนรักมีแฟนแล้วซื้อเลขแฟน ถ้าแฟนไม่อยู่แฟนเสียชีวิตแล้ว ก็ซื้อเลขที่เราจดจำเขาได้ แต่ในกรณีที่ยังไม่เคยมีแฟนฉันโสดฉันซิงฉันไม่เคยมีคนรักเลยณปัจจุบันนี้คุณรู้สึกรักใครมากที่สุด คุณซื้อเลขเกี่ยวกับคนนั้นนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการงาน การงานจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดัง หรือจะไม่ดีในขณะนี้ ก็ตามแต่นะคะ แต่คนวันอังคารซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานดีรวยรวยรวยในวันนี้ค่ะ เลขการทำงานถ้าในกรณีที่คุณไม่ได้ทำงาน คุณเป็นพนักงานออฟฟิศหรือคุณเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเฉยๆ คุณได้เงินจากใครคุณซื้อเลขเกี่ยวกับคนคนนั้นนะคะ วันพุธซื้อเลขความสุข ก็คือวันที่เราแฟนขอแต่งงาน วันจบปริญญา วันที่ลูกคลอด วันที่เรามีความสุขที่สุด เราซื้อเลขอันนั้นเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธ คลิปนี้จะไปเร็วนิดนึงนะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเราเอง โดยเฉพาะ เลขที่เราชอบนะคะ วันพฤหัสเลขเกี่ยวกับตัวเราเอง เลขที่เราชอบจ้ะ ส่วนคนที่เกิดในวันศุกร์ในวันนี้ได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศพที่เป็นไพ่ร่ำรวยสุดในสำรับ วันนี้จง อธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะ แล้วซื้อเลขเกี่ยวกับเงินในกระเป๋า สมมติหยิบแบงค์ขึ้นมาได้เลขอะไรซื้อเลขนั้น สมมติจับออกมาอ่ะสมมตินะ ยกตัวอย่างอันนี้ สมมติหยิบกระเป๋าแบงค์ใบแบงค์หนึ่งขึ้นจากกระเป๋าขึ้นมาได้เลขอะไร ซื้อเลขอันนั้นเลยเนี่ย สมมุติว่ามันได้ 932 ก็ลองซื้อเลข 932 ดู หรือบางคนจะเอาเลขมาบวกรวมกันก็แล้วแต่คุณเลือกเลยนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลข เกี่ยวกับลูก ถ้ามีลูกให้ซื้อเลขลูก ถ้าไม่มีลูกให้ซื้อเลขหลาน ถ้าเป็นสาวโสดหนุ่มโสดในบ้านหลังนั้น คุณอยู่คนเดียวคุณซื้อเลข เกี่ยวกับตัวเองนะจ๊ะ ย้ำถ้ามีลูกให้ซื้อเลขลูก ลูกเกิดวันที่เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ ตอนนี้เรียนปอะไร เลขที่เท่าไหร่ อย่างนี้ได้เลย ถ้ามีหลายคนให้เลือกคนเล็กที่สุด แต่ถ้าไม่มีลูกไม่มีหลาน หรือไม่มีเด็กอายุน้อยให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองนะจ๊ะ จบไปแล้วนะจ๊ะแนวทางการเสี่ยงโชค ขอให้พวกคุณโชคดี เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ